สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับช่องนะครับ แก้วตาพระเครื่องนะครับ แก้วตาพระเครื่องนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0614900116 นะครับ หรือสามารถ add ID Line นะครับ 0614900116 นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ได้ทุกองค์ทุกมุมนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกองค์ทุกมุมนะครับ วันนี้นะครับ EP นี้นะครับ EP ที่ 14 นะครับก็มีพระมาเปิดแบ่งปันพี่ๆนะครับ หลายองค์หลายรูปนะครับ รบกวนพี่ๆนะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจ ถ้าชอบรู้ว่าถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ได้ทุกองค์ทุกมุมนะครับ เริ่มกันองค์ที่1นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่เนื้อหานะครับ ค่อนข้างที่จะแตกรายงานนะครับ มีเม็ดลงเม็ดแร่มวลสารนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เห็นกันชัดๆอย่างนี้นะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ได้ทุกองค์ทุกมุมนะครับ นี่นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ เห็นเส้นสังคติอกนูนนะครับ ชัดเจนนะครับ องค์นี้นะครับนี่ เห็นพิมพ์คมนะครับ พิมพ์คมพิมพ์ชัดพิมพ์สวยนะครับ ต่อมานะครับลำดับที่2นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับ องค์ที่2นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เนื้อหาค่อนข้างแห้งนะครับ แกร่งนะครับ เนื้อหาค่อนข้างแห้งแกร่งนะครับ นี่ นะครับ ร่องรอยครับ มีคราบเนื้อปิ้นนะครับ มีบิ่นด้านบนเล็กน้อยนะครับ เนื้อด้านในนะครับ ค่อนข้างที่จะขาวนะครับค่อนข้างที่จะขาวนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ หน้านะครับ ต่อมานะครับลำดับที่3นะครับ ลำดับที่3นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับ นี่องค์นี้ดูข้าง ค่อนข้างเก่านะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับ ถึงยุคนะครับ ค่อนข้างเก่าเนื้อหาจัดจ้านถึงยุคนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ โดยรวมนะครับ พิมพ์ชัดพิมพ์สวยนะครับ เนื้อหาค่อนข้างเก่าถึงยุคนะครับลำดับที่3นะครับ ต่อมานะครับลำดับที่4นะครับ ออกมาลำดับที่4นะครับ เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเก่าจัดจ้านนะครับ เนื้อหาเก่าจัดจ้านนะครับลำดับที่4นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับนี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นเม็ดลงเม็ดแร่มวลสารกันชัดเจนนะครับ กันชัดเจนนะครับ องค์ที่4นะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านหน้านะครับ องค์ที่4นะครับ พี่ท่านใดสนใจนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับ ต่อมาองค์ที่5นะครับ ต่อมาองค์ที่5นะครับ นี่นะครับด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ หลังค่อนข้างที่จะแบบ ยับยับหน่อยนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ องค์นี้นะครับเหมือนจะมีการนะครับลง เป็นลักนะครับลักหรือว่าอะไรนะครับ นี่ครับลักเก่าๆนะครับ รายการที่5นะครับ ต่อมานะครับ รายการที่6นะครับ เป็นพระสมเด็จปกโพนะครับ เป็นพระสมเด็จปกโพนะครับนี่ เนื้อหาเก่าจัดจ้านนะครับ พระสมเด็จปกโพนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ รายการที่6นะครับ พระสมเด็จปกโพนะครับ พี่ๆท่านใดชอบหรือว่าสนใจนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ในไลฟ์นะครับ อาจจะมือทรงมือสั่นไปบ้างนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ เก่าจัดจ้านนะครับ รายการที่6นะครับ ต่อมานะครับ รายการที่7นะครับ องค์นี้นะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เนื้อหาเก่าจัดจ้านนะครับเลี่ยมกรอบมาอย่างนี้ยังสวยนะครับ เลี่ยมกรอบมายังสวยยังแจ่มเลยนะครับ นี่นะครับ รายการที่7นะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ มีเม็ดลงเม็ดแร่มวลสารนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เม็ดเหล็ก เม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดเหล็กไหลนะครับ เห็นกันชัดเจนอย่างนี้นะครับ รายการที่7นะครับ นี่นะครับ องค์นี้ค่อนข้างสวยชัดเจนนะครับ พร้อมกรอบพร้อมใช้นะครับ ต่อมานะครับ รายการที่8นะครับ องค์นี้นะครับค่อนข้างที่จะ ดูเก่านะครับ มีการลงรักลงชาตินะครับ ชาติสีแดงนะครับนี่ เนื้อหานะครับ เก่าจัดจ้านนะครับ เก่าจัดจ้านนะครับนี่ ด้านหลังนะครับ รายการที่8นะครับ องค์นี้นะครับ รายการที่8นะครับ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ มีคราบกรุเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่8นะครับ ต่อมานะครับ รายการที่9นะครับ องค์นี้นะครับ รายการที่9นะครับ เป็น น่าจะร่องรอยความเก่านะครับ ค่อนข้างที่จะหนานะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าจัดจ้านนะครับ ถึงยุคนะครับ รายการที่9นะครับ นี่นะครับ รายการที่9นะครับนี่ ด้านหน้าด้านข้างนะครับ สมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาเก่าจัดจ้านนะครับรายการที่9นะครับ ต่อมานะครับรายการที่10นะครับ เป็นพระผงกระดูกผีนะครับวัดโพธาเตียนนะครับนี่นะครับ เป็นพระผงกระดูกผีนะครับ ด้านหน้าด้านข้างนะครับ เนื้อออกโซนนะครับ เนื้อผงน้ำมันเก่านะครับเนื้อผงน้ำมันเก่านะครับนี่ เห็นเม็ดลงเม็ดแร่มวลสารนะครับชัดเจนนะครับเป็นพระผงกระดูกผีนะครับ นี่นะครับรายการที่10นะครับองค์นี้นะครับ ดูเก่านะครับค่อนข้างที่จะนี่ แตกลายงานนะครับมีเม็ดลงเม็ดแร่นะครับพิมพ์คมพิมพ์ชัดพิมพ์สวยนะครับ รายการที่10นะครับ ต่อมานะครับรายการที่11นะครับ เป็นหลวงพ่อกัลยานะครับหลวงพ่อกัลยานะครับนี่นะครับ หลวงพ่อกัลยานะครับ สวยนะครับองค์นี้สวยๆเลยนะครับ รายการที่11นะครับหลวงพ่อกัลยานะครับพี่ๆท่านใดทราบที่นะครับเป็น หลวงพ่อกัลยานะครับพิมพ์ชัดพิมพ์สวยนะครับเม็ดไข่ปลานะครับ รอบเสมานะครับผลเป็นเม็ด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 เลยนะครับนี่ เม็ดพระศกนะครับชัดเจนจมูกนะครับ เป็นพิมพ์คงพิมพ์ทรงพิมพ์สวยนะครับ รายการที่11นะครับ ต่อมานะครับรายการที่12นะครับ เป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ เหรียญหลวงพ่อทวดนะครับ เหรียญรุ่นหนึ่งนะครับพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูนะครับวัดสเกนะครับปี2532นะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ดูนะครับ พิมพ์สวยคมชัดลึกนะครับนี่นะครับ รายการที่12นะครับรายการที่12นะครับ เหรียญเหนือ เหรียญพระพรหมนะครับหลวง พระพรหมปัญญา พระพรหมปัญโยนะครับวงเล็บหลวงปู่ดูนะครับวัดสแกจังหวัดอยุธยานะครับพ.ศ. 2532นะครับ รายการที่12นะครับ ต่อมานะครับรายการที่13นะครับเป็นพระครูสุวรรณนะครับ พระครูสุวรรณมุนีนะครับพ.ศ.นะครับ25อะไรสักอย่างนะครับ นี่นะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับเหรียญออกเนื้อเงินนะครับ หลวงพ่อฉุยนะครับวัดคงคารามนะครับ รายการที่13นะครับหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับนี่ด้านข้างตัวตัดนะครับอย่างนี้นะครับ ตัวตัดห่างๆอย่างนี้นะครับ ด้านหลังเป็นยัน5นะครับหลวงพ่อฉุยนะครับ ต่อมานะครับรายการที่14นะครับ หลวงพ่อคงสุวรรณโนนะครับหลวงพ่อคงสุวรรณโนนะครับนี่ หลวงพ่อคงสุวรรณโนนะครับรายการที่14นะครับ นี่นะครับด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นงานนะครับศิลาฤกษ์นะครับศาลาการประเรียนนะครับ วัด วังสับพรสนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับด้านหลังเป็นรูปพระพนมมืออย่างนี้นะครับ หลวงพ่อคงสุวรรณโนนะครับนี่นะครับ ชอบหรือว่าถูกใจองค์ไหนนะครับสามารถติดต่อเข้ามาสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะครับรายการที่14นะครับ ต่อมานะครับรายการที่15นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะครับ อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรุ่นช้างคู่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับหลวงพ่อเดิมนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรุ่นช้างคู่วัดท้ายน้ำนะครับ ออกวัดท้ายน้ำนะครับอำเภอโพธิ์ทะเลนะครับนี่นะครับ ด้านข้างตัวตัดประมาณนี้นะครับปี2526นะครับ ด้านหลังได้หลวงพ่อเดิมนะครับนี่สวยๆคมๆอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่15นะครับ ต่อมาครับรายการที่16นะครับ เป็นหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทโธนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ เป็นเหรียญนักกล้ามนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ นี่มีหน้ามีตานะครับเหรียญคมสวยคมชัดนะครับเหรียญหนาปึกเลยนะครับดูตรงตัวตัดนะครับชัดเจนเลยนะครับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับนี่มีคราบหิ้งนะครับคราบเกลานะครับ ด้านหลังนะครับเขียนวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับรุ่นสร้างบารมีนะครับส2509หรือ19นะครับหลวงพ่อคูณนะครับน่าจะเป็นปี19นะครับ รายการที่16นะครับต่อมานะครับรายการที่17นะครับเป็นพระครูรอดนะครับเหรียญพระครูรอดนะครับ นี่เหรียญพระครูรอดนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับรมดำนะครับสภาพ สวยคมชัดลึกนะครับนี่นะครับมี เม็ดต้มเม็ดตานะครับ เส้นเกศานะครับคมๆนะครับจมูกโด่งๆนะครับมีหน้ามีตา สวยคมชัดเจนนะครับเหรียญค่อนข้างที่จะลึกคมชัดเจนนะครับ รายการนะครับที่17นะครับ ตรงนี้นะครับต่อมานะครับรายการที่18นะครับ หลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับรายการที่18นะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับด้านใต้ฐานมีเสืออย่างนี้นะครับ มีหน้ามีตานะครับสวยคมชัดเจนนะครับสำหรับหลวงพ่อสุดนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นยันตะกร้อนะครับเป็นเหรียญอายุครบนะครับ80ปีนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับเหรียญพศนะครับ2525นะครับ ด้านหลังเป็นยันตะกร้ออย่างนี้นะครับหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับนี่ใต้ฐานมีเสือเหรียญคมๆชัดๆลึกๆอย่างนี้นะครับ รายการที่18นะครับ ต่อมานะครับรายการที่19นะครับเป็น พระปิดตานะครับเนื้อทองผสมเก่านะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับ เลี่ยมคลาสสิกคลาสสิกอย่างนี้นะครับนี่ ผิวพรรณวันนะนะครับดูเก่าชัดเจนนะครับ เป็นปิดตานะครับไม่น่าจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมไม่ใช่หลวงปู่เอี่ยมก็น่าจะเป็นของหลวงพ่อทองสุขนะครับ วัดสะพานสูงนะครับ รายการที่19นะครับองค์นี้นะครับรายการที่19นะครับใต้ฐานนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับรายการที่20นะครับ เป็นเหรียญนะครับที่ระลึกในการทำบุญนะครับพ่อท่านนุ้ยนะครับพ.ศ. 2479นะครับ เหรียญนะครับเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะครับด้านหลังเป็นยันอย่างนี้นะครับ นี่ เหรียญที่ระลึกในการทำบุญนะครับหลวงพ่อท่านนุ้ยนะครับพ.ศ. 25พ.ศ. 2479นะครับ2479นะครับพูดผิดพูดถูกนะครับ เหรียญพ่อท่านนุ้ยนะครับรายการที่20นะครับ ต่อมานะครับรายการที่21นะครับเป็นเหรียญสมเด็จโตนะครับรัชกาลที่5นะครับ เป็นเหรียญสมเด็จโตกับรัชกาลที่5นะครับ งานผูกพัทธสีมานะครับวัดอุดมรังสีนะครับ6 เมษายน 16นะครับ เหรียญนะครับหลวงปู่โตนะครับสมเด็จโตนะครับแล้วก็รัชกาลที่5นะครับนี่ ดูความเก่าความเก่าของเหรียญนะครับแล้วความสวยความคมความชัดนะครับ ชัดเจนนะครับเหรียญสวยดูง่ายนะครับงานผูกพัทธสีมานะครับ วัดอุดมรังสีนะครับ6 เมษายน 16ครับรายการที่21นะครับ ต่อมานะครับรายการที่22นะครับเป็นพระผงน้ำมันนะครับปิดตาหลวงปู่โตนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับ นี่นะครับ พระผงน้ำมันนะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับ รายการที่22นะครับรายการที่22นะครับ ต่อมานะครับรายการที่23นะครับเป็นหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับนี่ เป็นหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับรูปหล่อนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ รูปหล่อหลวงปู่ทิมนะครับใต้ฐานนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าครับหน้าตาหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ไม่ทราบปีนะครับไม่ทราบปีนะครับแต่ เขียนด้านหลังว่าวัดละหารไร่สวยคมชัดลึกชัดเจนนะครับ รายการที่23นะครับ ต่อมานะครับรายการที่24นะครับเป็นน้ำเต้านะครับหลวงพ่อสุดนะครับ น้ำเต้าหลวงพ่อสุดนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะแปลกนะครับแปลกสวยนะครับ ด้านในจะเป็นหลวงพ่อสุดนะครับไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ เหมือนจะมองไม่ค่อยเห็นครับ สะท้อนไฟนะครับพี่ นี่นะครับเป็นน้ำเต้าหลวงพ่อสุดนะครับไม่เห็นด้านในเดี๋ยวออกนะครับ รายการที่24นะครับเดี๋ยวเอา ตรงนี้เพิ่มไปนะครับ รายการที่24นะครับ เหรียญหล่อนะครับเนื้อทองผสมนะครับนี่หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับด้านหลังเป็นยันอย่างนี้นะครับ เหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะครับเก่าๆจัดจ้านเนื้อหาจัดจ้านนะครับทุกองค์นะครับนี่ ร่องรอยนะครับคราบ สนิมเขียวนะครับนี่สนิมเขียวนะครับองค์พระนะครับชัดเจนนะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับถ้า ไม่ใช่นะครับมันจะมีคล้ายๆกันนะครับมีคล้ายๆกันหลายองค์หลายรูปนะครับ รายการที่24นะครับรายการที่24นะครับองค์นี้นะครับสวยชัดเจนนะครับ EP ที่14นะครับ ต่อมานะครับรายการที่25นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับมีหน้ามีตาสวยคมชัดลึกนะครับ ชัดเจนนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับ สามารถขอรูปภาพนะครับเพิ่มเติมได้ทุกองค์ทุกมุมนะครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับมีเส้นสังกติชัดเจนมีหน้ามีตานะครับองค์นี้นะครับ รายการที่25นะครับรายการที่25นะครับ นี่นะครับรายการที่25นะครับ ด้านหลังนะครับ วันนี้นะครับช่องแก้วตาพระเครื่องนะครับขออนุญาตฝากช่องทางการ ติดต่ออีกสักรอบนะครับโทร 0614900116 นะครับ หรือ ID Line นะครับ 0614900116 นะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับได้ทุกองค์ทุกมุมนะครับ EP นี้ EP ที่14นะครับ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับขออนุญาตจะกราบจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ